สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตในเยอรมัน Life in Germany Channel ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูผัดกะเพราหมูสับค่ะ เมนูง่ายๆของบ้านเราเลย มาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ พริกแห้งและกระเทียม หมูสับ ใบกระเพรา ไข่ไก่ เราปั่นพริกแห้งและกระเทียมให้ละเอียดตามนี้เลยนะคะ ต่อมาเรามาเตรียมน้ำซอสผัดกะเพรากันค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวค่ะ ซอสเห็ดหอม ซอสหอยนางรม ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงรสดีหมูค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ต่อมาเรามาตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเตรียมทอดไข่ดาวนะคะ ใส่ไข่ดาวลงไป 2 ฟองค่ะ ทอดไข่ดาวจนด้านล่างสุกดีนะคะ ด้านบนถ้าใครชอบสุกก็พลิกกลับด้านเอานะคะ ต่อมาเรามาเตรียมผัดกันค่ะ ใส่พริกแห้งและกระเทียมลงไป ผัดต่อจนกว่าพริกจะมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นไงคะ ฮัดชิ่วหรือยัง ถ้าฮัดชิ่วแล้วแสดงว่าหอมแล้วค่ะ ใส่หมูสับลงไปได้เลยค่ะ ผัดหมูสับต่อเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าหมูสับจะสุกดีเลยค่ะ ผัดต่อเลยค่ะ ตรงนี้เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ เป็นน้ำล้างครกหรือน้ำล้างเครื่องปั่นก็ได้นะคะ จะทำให้หมูสุกเร็วขึ้น ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหมูจะสุกดีเลยนะคะ ตอนนี้หมูเริ่มสุกดีแล้วใช่ไหมคะ เรามาเตรียมใส่น้ำซอสที่เตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ ใส่น้ำซอสลงไป ใส่ให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วผัดต่อจนกว่าน้ำซอสจะเข้ากับเนื้อหมูได้ดีค่ะ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วใช่ไหมคะ พอเข้ากันดีแล้วเรามาเตรียมใส่ใบกะเพรากันค่ะ ใส่ลงไปเลย เราใช้เป็นใบกะเพราของประเทศเยอรมนีนะคะ มีกลิ่นหอมเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมากเลย ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหม เรามาเตรียมตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ